iWantToKnow Podcast ที่จะไขข้อสงสัย หากคุณกล้าตั้งคำถาม ลองนึกภาพตามนะครับว่าที่ขอบระบบสุริยะของเราเนี่ยไกลมากๆเลย ไกลกว่าดาวเนปจูนออกไปอีก อาจจะมีดาวเคราะห์ดวงใหญ่มากๆ ซ่อนอยู่เงียบๆความคิดนี้มันก็น่าทึ่งดีนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ต้องย้ำก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องดาวพลูโตนะคะ แต่เป็นสมมุติฐานที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็กำลังเป็นที่สนใจมากๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า ดาวเคราะห์ดวงที่ 9 หรือ Planet Nine นะคะ คนที่เสนอไอเดียนี้หลักๆ ก็คือนักดาราศาสตร์คอนสแตนตินบาติกินกับไมค์บราวน์ค่ะ เขาพยายามจะอธิบายว่าทำไมวงโคจรของวัตถุบางดวง ที่มันอยู่ไกลมากๆเลยตรงแถบไคเปอร์เนี่ยมันดูแปลกๆค่ะ
อ๋อครับ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าว่า เอ๊ะ หลักฐานมันมีอะไรบ้าง แล้วเขาดูกันยังไง ทางเรื่องการสังเกตการณ์จริง ๆ การใช้คอมพิวเตอร์จำลอง แล้วก็อาจจะมองย้อนไปนิดนึงถึงเรื่องการตามหาดาวเคราะห์ในอดีตด้วย ว่ามันมีประวัติยังไงบ้างครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คือไอ้การตามหาดาวเคราะห์ที่เรามองไม่เห็นเนี่ย หรือที่เมื่อก่อนเขาเรียกกันว่า Planet X เนี่ย มันมีมานานแล้วเหมือนกันนะครับ จำได้ว่าสมัยก่อนนู่นเลย ก็พยายามอธิบายว่า เอ๊ะทำไมวงโคจรของดาวยูเรนัสกับเนปจูนมันดูเพี้ยนๆไปนิดหน่อย ซึ่งการตามหานั่นแหละ ที่สุดท้ายก็นำไปสู่การเจอดาวพลูโตเมื่อปี1930
ใช่ค่ะ แต่พอเจอพลูโตแล้วเนี่ย ก็มาพบที่หลังว่าพลูโตมันดวงเล็กนิดเดียวเอง มวลมันน้อยเกินไปค่ะ ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อดาวเคราะห์ใหญ่ๆ อย่างยูเรนัสหรือเนปจูนได้ขนาดนั้น แล้วพอต่อมามียาน Voyager 2 ไปสำรวจใกล้ๆดาวเนปจูนช่วงทศวรรษ 80 เนี่ยค่ะ เราก็ได้ข้อมูลมวลของเนปจูนที่แม่นยำขึ้นเยอะเลย พอคำนวณใหม่มันก็อธิบายวงโคจรของยูเรนัสได้พอดีเป๊ะ ความจำเป็นที่ต้องหา Planet X แบบเดิมๆ เพื่ออธิบายเรื่องนี้มันก็เลยหมดไป
อ๋อ ครับครับ
แต่กลายเป็นว่าปริศนามันไม่ได้หายไปไหน แค่มันย้ายไปอยู่ที่ขอบขอบระบบสุริยะแทนค่ะ
แล้วปัจจุบันสัญญาณอะไรที่มันชี้ว่าอาจจะมีดาวเคราะห์ดวงที่ 9 จริงๆล่ะครับ อะไรคือหลักฐานสำคัญตอนนี้
หลักฐานสำคัญตอนนี้เลยนะคะ มาจากการสังเกตพวกวัตถุที่เราเรียกว่าวัตถุพ้นดาวเนปจูนหรือ TNOs นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่ไกลมากๆ คือมีระยะห่างเฉลี่ยจากดวงอาทิตย์ หรือที่เรียกว่ากึ่งแกนเอกเกิน 230 หน่วยดาราศาสตร์ หรือ AU ไปอีกค่ะ ไกลมากๆ
230 เท่าของระยะจากโลกไปดวงอาทิตย์เลยเหรอครับ โอ้โหไกลจริง
ใช่ค่ะ ไกลมาก แล้วสิ่งที่มันแปลกมากๆก็คือ วงโคจรของเจ้าวัตถุกลุ่มนี้เนี่ยค่ะ มันดูเหมือนจะรวมกลุ่มกันอย่างผิดปกติ โดยเฉพาะตรงจุดที่พวกมันเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดหรือ perihelion เนี่ย มันดูจะชี้ไปทางทิศเดียวกันหมดเลยค่ะ แล้วระนาบวงโคจรของพวกมันก็ยังเอียงในลักษณะคล้ายๆ กันอีกด้วย
อืม
คือตามสถิติแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่มีอะไรมาควบคุม โอกาสที่วงโคจรมันจะมาเรียงตัวกันเป๊ะๆแบบนี้โดยบังเอิญมันน้อยมากๆค่ะ มันเหมือนมีแรงโน้มถ่วงอะไรสักอย่างที่มองไม่เห็น คอยแบบว่าต้อนๆพวกมันเอาไว้อยู่
แล้วจากแบบจำลองเนี่ย นักดาราศาสตร์เขาคาดว่าเจ้าดาวเคราะห์ปริศนาดวงนี้มันน่าจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับ
ตามแบบจำลองของบาติกินกับบราวน์นะคะ เขาคาดว่าดาวเคราะห์ดวงที่ 9 เนี่ย น่าจะมีมวลประมาณ5-10 เท่าของโลกค่ะ
ใหญ่กว่าโลกพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นประเภทแบบแกนเป็นหิน แล้วก็มีบรรยากาศหนาๆ คล้ายๆ ดาวเนปจูน แต่เป็นเวอร์ชันเล็กกว่าอะไรแบบนั้นค่ะ ส่วนวงโคจรนี่คือจะรีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอียงด้วย เอียงทำมุมประมาณ 30 องศาเทียบกับระนาบที่ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่โคจรกันอยู่
รีมากนี่คือขนาดไหนครับ พอจะนึกภาพออกไหม
คือจุดที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดอาจจะอยู่แถวๆ 200ถึง350 AU นะคะ แต่จุดที่ไกลที่สุดเนี่ยอาจจะเหวี่ยงออกไปได้ถึง300ถึง900 AU เลยทีเดียวค่ะ
โห เกือบพันเท่าของระยะโลกถึงดวงอาทิตย์
ค่ะ แล้วด้วยระยะทางที่มันมหาศาลขนาดนี้ บวกกับที่เขาคาดว่าตอนนี้นะคะ มันน่าจะโคจรอยู่ใกล้ๆจุดที่ไกลดวงอาทิตย์ที่สุดพอดี หรือแอฟิเลียน
อืม
มันก็เลยจะริบหรี่มากๆค่ะทำให้การสังเกตเห็นโดยตรงเนี่ยมันยากสุดๆไปเลย
แล้วด้วยความท้าทายขนาดนี้ครับ ทั้งไกลทั้งมืด ตอนนี้เรามีวิธีตามล่ามันยังไงบ้างครับ
ก็พยายามกันเต็มที่เลยค่ะ ตอนนี้หลักๆก็คือใช้กล้องโทรทรรศน์ภาคพื้นดินขนาดใหญ่ อย่างเช่นกล้องซูบารุที่ฮาวายอะนะคะ เขาก็จะสแกนท้องฟ้าในบริเวณที่แบบจำลองคำนวณว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละค่ะ
สแกนหากันตรงๆเลย
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีการไปรื้อค้นข้อมูลเก่าๆ จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่เคยมองในย่านอินฟราเรดอย่าง WISE เพื่อจะลองหาดูว่ามีวัตถุอะไรที่มันเคลื่อนที่ช้ามากๆ หรืออาจจะตรวจจับการเคลื่อนที่แบบ parallax ได้ไหม
Parallax นี่คือยังไงนะครับ
อ๋อค่ะ parallax ก็คือการที่เรามองวัตถุหนึ่งจากสองตำแหน่งที่ต่างกัน แล้วเห็นว่าตำแหน่งปรากฏของมันเทียบกับฉากหลังที่ไกลออกไปเนี่ย มันเปลี่ยนไปนิดหน่อยค่ะ ในที่นี้คือเราใช้ตำแหน่งของโลกที่เปลี่ยนไปขณะโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็น 2 จุดสังเกต ถ้าวัตถุอยู่ไม่ไกลมาก เราก็จะเห็นมันขยับเทียบกับดาวฤกษ์ฉากหลังได้ค่ะทำให้พอจะคำนวณระยะทางกับความเร็วคร่าวๆได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วก็เห็นว่ามีความหวังใหม่กับกล้องโทรทรรศน์สำรวจตัวใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความหวังสำคัญเลยก็คือกล้องโทรทรรศน์ Vera C. Rubin Observatory ที่กำลังจะเริ่มทำงานในอีกไม่นานนี้ที่ชิลีค่ะ กล้องตัวนี้มีความสามารถในการสำรวจท้องฟ้าได้กว้างและลึกมากๆค่ะ หลายคนก็หวังว่ามันอาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเราหาเจอ หรืออย่างน้อยก็ให้ข้อมูลมากขึ้นเกี่ยวกับดาวเคราะห์ดวงที่ 9 นี้ได้ค่ะ
ครับ ฟังดูมีความหวังแต่ก็ยังท้าทายมากอยู่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ คือต้องย้ำว่าทั้งหมดนี้มันยังเป็นแค่สมมุติฐานนะคะ ถึงแม้จะเป็นสมมุติฐานที่มีหลักฐานทางอ้อมสนับสนุนค่อนข้างดี แต่ก็ยังไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่พิสูจน์แล้ว แล้วก็มีข้อโต้แย้งทางวิทยาศาสตร์อยู่เหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับไอเดียนี้
อ้าว มีคนไม่เห็นด้วยเหรอครับ เขาแย้งว่ายังไงบ้าง
ก็มีงานวิจัยบางชิ้นค่ะ ที่เขาวิเคราะห์ข้อมูลแล้วไม่พบการรวมกลุ่มของวงโคจร TNO ที่ชัดเจนขนาดนั้น หรือเขาเสนอว่าการรวมกลุ่มที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นผลมาจากสิ่งที่เราเรียกว่าอคติในการสังเกตการณ์ observational bias ก็ได้ค่ะ
อคติในการสังเกตการณ์หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าวิธีที่เราใช้สำรวจท้องฟ้าหรือกล้องโทรทรรศน์ที่เราใช้เนี่ยมันอาจจะมองเห็นวัตถุในบางพื้นที่ หรือวัตถุที่มีลักษณะบางอย่าง เช่น สว่างๆหรืออยู่ใกล้ๆ ได้ง่ายกว่าวัตถุแบบอื่นพอเป็นแบบนั้นข้อมูลที่เราเก็บมาได้ มันก็อาจจะได้ไม่ได้สะท้อนการกระจายตัวที่แท้จริงของวัตถุทั้งหมดในบริเวณนั้นค่ะ พูดง่ายๆคือเราอาจจะเห็นมันกระจุกกัน เพราะเราดันไปมองในบริเวณนั้นพอดี หรือด้วยวิธีที่ทำให้เจอวัตถุแบบนั้นง่ายกว่านั่นเอง
อ๋อ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้ก็มีแนวคิดอื่นอีก เช่น อาจจะเป็นอิทธิพลรวมๆกันจากวัตถุขนาดเล็กจำนวนมากที่เรายังมองไม่เห็น หรือกระทั่งว่าบางที Planet Nine อาจจะไม่ใช่ดาวเคราะห์ดั้งเดิมของระบบสุริยะเรา แต่เป็นดาวเคราะห์พเนจรจากที่อื่นที่บังเอิญผ่านมาแล้วถูกแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์จับเอาไว้เมื่อนานมาแล้วก็ได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าจนถึงทุกวันนี้ก็คือ ยังไม่มีใครเคยถ่ายรูปหรือเห็น ดาวเคราะห์ดวงที่9ได้แบบจะๆเลยสักครั้ง
ถูกต้องค่ะ ยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์มายืนยัน การมีอยู่ของมันก็เลยยังคงเป็นปริศนาที่รอการพิสูจน์กันต่อไป แต่สิ่งสำคัญคือ ไม่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะเจอหรือไม่เจอเจ้าดาวเคราะห์ดวงนี้ก็ตามเนี่ย การไล่ล่าตามหามันครั้งนี้ มันได้กระตุ้นให้เกิดการสำรวจการทำความเข้าใจระบบสุริยะชั้นนอกของเราอย่างเข้มข้นมากๆเลยค่ะ มันผลักดันให้เราพัฒนาเทคโนโลยีการสังเกตการณ์ใหม่ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์อย่างมากต่อวงการดาราศาสตร์อยู่แล้วค่ะ
ครับ สรุปก็คือ ตอนนี้เรามีหลักฐานทางอ้อมหลายอย่าง ที่ดูสอดคล้องกัน แล้วก็น่าสนใจ ชี้ไปที่ความเป็นไปได้ว่า อาจจะมีดาวเคราะห์ลึกลับดวงนี้อยู่จริง ๆ แต่ว่าหลักฐานแบบฟันธงเนี่ยยังไม่มี แล้วก็ยังมีข้อโต้แย้ง มีคำถามสำคัญสำคัญที่ยังต้องหาคำตอบกันต่อไป
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะก็คือ การตามหาดาวเคราะห์ที่มองไม่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่แค่การพยายามจะเติมแผนที่ระบบสุริยะให้มันครบถ้วนสมบูรณ์เท่านั้น แต่มันคือการทดสอบขีดจำกัดความเข้าใจของเราเกี่ยวกับกฎพื้นฐานของเอกภพอย่างเช่นแรงโน้มถ่วง แล้วก็ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันซับซ้อนของระบบสุริยะของเราเองด้วยค่ะ คำถามที่น่าสนใจก็คือ ไม่ว่าเราจะพบหรือเราจะไม่พบดาวเคราะห์ดวงที่ 9 เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อบ้านของเราในเอกภพอันกว้างใหญ่นี้ไปอย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่น่าคิดตามจริง ๆ ครับ ชวนให้ติดตามการค้นหาครั้งนี้ต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ